สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าโอ้ยมันเหนียวได้กินตำกุ้งสด ไม่ใช่ตำกุ้งสดสิ ส้มตำกุ้งสดนะคะ วันนี้เอามุมเก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือ กุ้งสด กุ้งสดจ้า ตัวบักใหญ่ลงไป คืออยากมาเนี่ยไปเก็บยอดกฐินมานำคือเก่า บ่ไหวเพราะว่า ช่วงวันหนึ่งฝนตกนะคะฝนตกยอดกฐินกำลังงาม อัวรัวอยู่อดใจไม่ได้ กินคือเก่าจ้ะผักธรรมชาติ อืม แซ่บมากแซ่บเวอร์ ใส่ลงไปค่ะ ห่อไปเลย ผักหลายค่ะ คันฝนตกมาผักหลายโลด กินนำกันจ้ะ บีบบักนาว มักจั่งใดตำจั่งซั้นเลยจ้ะ ตำบักหุ่งบ่มีบักเขือเทศบ่ใส่ บ่เขาบ่ มักกินบักเขือเทศอยู่แต่ว่าหั้นบ่มักตำใส่ตำบักหุ่ง มักกินแบบ สดสด เขาเป็นคนมักจั่งซั้น เขาบ่มักกินใส่กับตำบักหุ่ง ใส่กับกุ้ง แซ่บ